ขอยาแคนดิเซอร์หน่อยดิใครวะเนี่ย
ผมมีสองคนครับลงเรียกอะไรครับ
ศูนย์ห้าหก เตรียมตัวเร็วๆเตรียมตัว
มีหลักฐานครับเอาไปเลยครับเสี่ยวเออ
มึงแจ้งตำรวจแล้วเหรอไอ้เหี้ย ใจเย็นแชทใจเย็นครับ ใจเย็น อย่าลำกันนะ อย่าลำกันอย่าลำกันครับ อย่าลำกันอย่าลำกัน เอาเหรอไม่ได้ใส่เลขวอ อะไรวะห้าหนึ่งหกสองวะ
เอ็กแม็กไปดูโรงพยาบาลเนี่ย
จะลำกัน นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ
มันโยกมันโยกขึ้นบ้านมันโยกขึ้นบ้านมัน
พี่ทางกลับบ้านมันเลยพี่ทางกลับบ้านมันเลย วนไปกับไอ้วนวนไปทางปั๊มพี่ปั๊มไอ้ตรง
มันลงไฮเวย์อีกรอบนึง
ปั๊มตรงเวที
เฮ้ยมันอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมขึ้นไปมันขึ้นไป
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
นะไม่รอดนะผมไม่รอดนะ
ว่าโดนเหรอ
ชี้ชี้พูดตลอด
อยู่ไหนกูว่า โอเค
สนามม้าสนามม้า
อ๋อมันมันขับรถอะไรอ่ะมันขับรถอะไร
แท็กแท็ก
สีอะไรพี่โนสีอะไร
ตามปะ
สี่แปดมันสี่แปดมันสี่แปดมัน
กูเรื่อยๆอยู่ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
สนามม้าสนามม้า
ตลาดคาสิโนครับลุง
สี่แปดผมสี่แปดผม
บอลครับสนามบอล
เจอไหมเนี่ยเอาที่เนี่ย
สนามม้าสนามม้า
ของผมของผมของพี่ของพี่ของพี่สี่แปดพี่เอง
ไอเอ็กไอเอ็กของพวกเราของพวกเรา
สนามมาแล้วอยู่ไหนต่อ
กระดาษคาสิโน
อ๋อเจอแล้วแท็ก
ดักดักดักไปทางหน่อย
ตรงไปแล้วตรงไปแล้วเลี้ยวขวา
ตัดผมตัดผมเจอเจอสองคันเลย
อันนั้นอะไรตัวหลุดหรอหรืออุ้มอยู่
ตัวหลุดตัวหลุด
ถอยไปหน่อยเอ็กเอ
เจอป่ะเซิร์ฟ
ถอยไปเลยถอยไปถอยไปถอยไปเอ็กเอ
ด้านด้านต้น
ถอยครับ
ขับตามลายไปเลยเดี๋ยวกูรอดัก
ตายไปตาย
อุ้ยโดนอาสามตี
เนี่ยมันไปบ้านอ่ะมันขึ้นเมืองบน
อยู่เมืองบน
ฝั่งซ้ายนะกูดักฝั่งขวานะ
ยางแตกนะ
เดี๋ยวไปทางโป
อ่ากูไปซ้ายกูไปซ้ายกูไปบ้านทางซีซี
พี่โนอยู่อยู่อยู่ตรงไหนครับ
สะพานไฮเวย์แล้ว
ไฮเวย์
เหิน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 ไม่ได้ ลงล่วงลงล่วงลงไฮเวย์ ข้างหลังอ่ะอย่างโง่
ครับโทษครับโทษครับ
เดี๋ยวพวกมันอยู่นะพี่
น่ามาช่วยเลยว่ะ
ไอ้นี่พี่ไฮเวย์เหินใหญ่พี่เหินใหญ่เหินใหญ่คันหนึ่งพี่แท็กสีขาว
เอ้คนยิงซ้ายไปลินดา
เหินใหญ่เลยพี่เหินใหญ่เลย
เอามันดิเอามันดิ
ไหนอะ
เหินใหญ่พี่เหินใหญ่เลยพี่เหินใหญ่เลย
เนินนะเนินนะเนิน
แต่ละคนนะเฮีย ตีไปตีไป เราอุ้มหน่อยเราอุ้มหน่อยสวย ไปเตรียมตัวอุ้ม กูขาอ่อนจังเลยนะ
ไม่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 
พวกมัน
ได้ได้มาสองได้มาสองได้มาสองได้ตัวหลุดมาเอง
แล้วเพื่อนเราที่โดนที่อุ้มมาลุงลุง
เสียนะเสีย
เกมไปแล้วเกมไปแล้วเกมไปแล้ว
โอเคโอเคครับ
ศพมาศพมาพี่โน
เลยพี่
เอาเดี๋ยวห่อศพแป๊บนึงเราห่อศพแป๊บนึง
พี่โนมาห่อเดี๋ยวผม
มันเก
เดี๋ยวผมเกม
มันเกม
เลขเลข
หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง
หล่อยังไม่เกม
เที่ยไปฝั่งนึง
ไฮเวย์ซ้ายออกยาวเรื่อยๆเลย
ไปไหน
ไปฝั่งนึง
ผมช่วยเพื่อนผมช่วยเพื่อน
โพเล็กพี่โพเล็กโพเล็ก
ว้ายบ๊อบมันอยู่ไหน
เลยมันอยู่เมืองบนเลยจุดล่าสุด
ตรงไหนต่อตรงไหนต่อตรงไหนต่อ
ขับตรงยาวมาเลยพี่มาขับตรงยาวมาเลยไฮเวย์ซ้าย
บนเลย
ตามทางมาเลยพี่
อยู่กูอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งนี้ด้วย
ขวาปะวะเดี๋ยวกูลองไล่ทางบ้าน
ไม่มีเนินมึงก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
จากไปพี่ตรง
แม็กลาเรนอะ
ถ้าติ๊กติ๊กอาจจะย้อนกลับไปกูอยู่กูอยู่พลิกแล้วเนี่ย แล้ว
ไม่มีเนินรถมึงก็ก่ำแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยไม่ได้แรง รถกูแรงกว่ามึงเยอะ
โอเคกูให้
นี่ไงแล้วอ่ะไปหลุดปะ
ปั๊มพี่อยู่ปั๊ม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 
ปั๊มไหน
ปั๊มไม่ได้ปั๊มถั่วเหลืองให้ปั๊มถั่วเหลืองวนไปทางปั๊มถั่วเหลือง
ที่ไหนอ่ะปั๊มตัวเหลืองคือที่ไหนอ่ะ
มีซ้ายครับนะ
อีบ้านที่บ้าน
ไล่งุ่นไล่ไล่งุ่นไล่งุ่น บ้านเจ็ดเยียพี่บ้านเจ็ดเยียบ้านเจ็ดเยีย
จัดไป
ใครทหารอ่ะ
แล้วกูเห็นแล้วอยู่โอเค
พลิกอะอยู่ฝั่งพลิกวะ
ไป
เสื้อผ้าร้านเสื้อผ้าค่ายทหารครับเจ๊
ไป ตอนนี้เจเพิ่งผ่านโพเล็กมา
อุ้ยพวกมันปะ ไม่ใช่ รถไอ้ม็อกยังอยู่อ่ะซีซิกอ่ะ อยู่วะ
เอ็นเอ็นนี่ตามนี่ตาม
ผมซ่อมนี่ผมซ่อมนะ
ไปไหนแล้ว
ล่าสุดครับ
ทางบ้านสเตส
มองไม่อยู่
ช่วยได้แล้วช่วยได้แล้ว
วะ ไม่ได้ขายหรือให้ไปหมดแล้วหรอ
อยู่หนึ่งนะ ทางบ้านอะไรวะไอ้
รถของไอไอไอ
ชื่อแก๊งไม่ออก
ไอเป็ดเป็ดอะเป็ดเป็ดอะ
ไม่ช่วยเพื่อนนะมีอยู่เคสนึงเนี่ย
แล้วช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วรอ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 
ด็อกด้วยนะ
ช่วยอยู่เนี่ยเกมแล้วเนี่ย
พี่ไหนอะพี่
เออยูเป็ดอะ
หน้า
เฮ้ยไอไอไอรถสีขาวเหมือนรถไฟฟ้ารถรถรถของซิกซิกป่ะ
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ที่เจรู้มายังซีเขาฝากรถไว้ที่ยูเป็ดค่ะ ก็เอามาใช้มั้งยูเป็ดอยู่ในไอเนี่ย แอล เค อ่ะ
เอาเหรอ
โอเคครับ
เขาไม่ได้อยู่ซิกซิกเหรอ
เขาย้ายแล้วค่ะ
ออกแล้วออกแล้ว
อ๋อคือเขาอยู่ซิกเขาอยู่ซิกซิกมาก่อนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อแล้วเขาก็ย้ายมาโอเค
สามคันสามคัน
ไม่เยอะเยอะตอนเนี้ยไม่อติรถทั้งหมดของซิกซิกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ก็คือ
เขาขายให้ด้วย
ไม่ก็คือไอยูเป็ดเนี่ยอยู่ซิกซิก
ใช่ครับลุง
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ย้ายมาอยู่ก็คือก็คือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ไปกับเมาโคก็เลยมาอยู่กับ แอล เค
ใช่ใช่
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ใครใช้อ่ะไอยูเป็ดใช้หรือว่า แอล เค ใช้วะ
คนใน แอล เค อ่ะทุกคนใน แอล เค เลย
และไอเป็ดและยูเป็ดไม่ได้ใช้หรอ
ลงลง
ใช้ไอ้นี่ปะขอ
พี่รถผมมันดีไง
ยังไม่ขับดีนะยูเป็ดอ่ะไม่มันขับเก่งนะ
ตามอยู่ว่าครู
ตามหลุด
นึงนะขอแทรกนิดนึงนะมันมี เอส สิบห้า ด้วยเหรอ
ของซิกซิกหมดเลย
ซิกหมดเลย
ซิกอะใหญ่
ใช่
สี
นู่นหมดเลย
สีมอคโค ย้ายสมณโครัวอยู่นี่หมดแล้ว
กูโดนไล่นะทั้งหอทั้งไอ้นี่เลย
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
น่าจะเกมว่ะรถกูไม่ค่อยไหวกับตำรวจว่ะรถตำรวจแม่งแรงโอเวอร์เลยเฮียเข้าบ้านได้ปะ
บ้านเข้าได้ครับบ้านเข้าได้ครับ
ถามไว้ก่อนยังไม่ได้เข้า
พี่ตัวนั้นหลุดแล้วยังพี่
ไม่ไม่ทันกูพิงหลุด
เราเจอเราเจอเพิ่มบ้างเราเจอเพิ่มบ้าง
เอฟกิฟ
ไหนกันอะอยู่ไหนกันอะ
กลุ่มใหญ่พวกเรา
อยู่ใน
ตรงไหนกัน
คุกเป็นล้านเลยพี่มันอยู่บนคุกมันอยู่ในคุกเป็นล้านเลย
ดูบ้านให้
มันกำลังแหกคุกกัน
คุกเลยเหรอตรงคุกเหรอพี่ใหญ่มาแหกคุกดิ
อยากให้มันแหก
ใช่ผมดักอยู่พี่ผมดัก
กระทืบแล้วมากระทืบแล้วกระทืบเลยกระทืบเลยไปอยู่ไหนน้อง
ไปคุมแล้วไปคุมแล้ว
บ้านอยู่ด้านในพี่อยู่ด้านในพี่อยู่ด้านในพี่
บ้านมันไม่มีนะ
ผมมาดักดักพวกนี้พี่ดักพวกมาแหกให้มัน
มาโดนมันโดนพร้อมถุงห่อประมาณกี่นาทีอ่ะใครโดนเมื่อวานอ่ะ
โมงนี้พี่เอ้ยหน้าวันสามสิบพี่สามสิบเท่ากันแต่เพิ่มนั่นหรือเปล่า
ค่าปรับหมื่นหนึ่งอ่ะถึงห่อ
บุกลุกครึ่งชั่วโมงบวกถุงห่อหมื่นหนึ่งอ่ะ
มันอยู่โรงพยาบาลลังออกนะ
มันก็มีนะสามสี่คน
กี่คนกี่คน
สามสี่คนใช่ปะ
กำลังไป
ห้าคน
ไอ้คุกมันเก้าคนนะพี่เก้าคน
ห้าคนเยอะ
อ๋อโรงพยาบาลห้าคนเหรอเยอะเหรอ
ห้าคนเพื่อนห้าคน
ห้าคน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 
ครับ
หามาให้เจอหามาให้เจอ
ตีพวกมันอยู่
เนี่ยอยู่เต็มคุกเลยอาตี
ช่วยไงวนอยู่หน้าคุก
อยู่โรงพยาบาลประมาณน่าจะห้าแหละบอสบอสบอสมันอยู่โรงพยาบาล
เอาดักไว้เอ็กเอ็กดักไว้ดักไว้มาเอารถมาปะรถมาคนเดียว
ไม่มีไม่มี
วนเลยวนลูปเลย
ก่อน
คนเลยเอาตัวเอ็กมาด้วย
เราอยู่ห้าครับ
ไปไกลก่อนแล้วกัน
ใจเย็น
เจ๊แฟงด้านฝั่งเป้าเป้ากันไว้เจ๊
อาตี
เวลาไปเติมเวลาไปเติม
ไปโรงพยาบาล
เฮ้ยขอขอเติมนั่นโรงพยาบาลด้วย
กำลังไปเติม
ไอเอ็มเจอยู่
แป๊บนึง
หน้าโรงพยาบาลไม่มีคนดักเปล่ามีบ้างได้เอ็มเคอยู่อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดักเรา
ไล่ไปเลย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 
วิ่งเชี่ยวดี
พี่พี่พี่ผมไปช่วย
เฮ้ยกูยางแตกอะมึงอยู่ไหนมึงอยู่แถวไหนอยู่เส้นคุกปะอยู่ไหนกัน
โรงพยาบาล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 
มามารับกูหน่อยเฮียยางกูแตกหอแม่งยิงกูไอ้สัตว์กูอยู่แถวกำลังไปคุกโดนล้อหน้า
โอเค
มาอุ้มต่อแป๊บหนึ่งได้ปะ
ไปรับไปรับไป
ได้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 
ตอนนี้อยู่ไหนหน้าคุกหน้าคุกปะ
กูกำลังเส้นเส้นอยู่ตรงไฮเวย์ไฮเวย์หน้าคุก
ไม่กูไปบ้านก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะมามามาวิ่งตามกูหน่อยกูกำลังตัดไปเลลิเปอร์ล้อหน้าไม่เป็นไรขับไหวอยู่
โอเคเจอฮอละเจอฮอละ
ตามมาตามมา
เจอฮอละเจอฮอละโอเคลุงขึ้นเขาไปละโอเคโอเคแต่ว่าอยู่เส้นในไฮเวย์มันทะลุกันได้เราก็เฮ้ยช่วยลุงดิเขาอยู่แถวนี้
ได้ครับพี่
เดี๋ยวนี้แม่งเวอร์ชิบหายเลยที่ตำรวจ
ตำรวจกำลังไล่ตำรวจกำลังไล่อีกสองคันตำรวจกำลังไปไล่อีกสามคันสามคัน
ไหวไหมกูกูต้องไปไหม
สามคันสามคันสามคันตอนนี้กำลังไล่ลุง
ไหวไหมไหวแถวบ้านก็ได้นะมาวุ่นวายแถวบ้านก็ได้รอรอเข้าบ้าน
ฮอฮอฮอมันจอดอีกแล้วฮอมันจะยิงอีกแล้วสี่คัน
ไม่กูขึ้นเขาขึ้นเขา
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวลุงต้องพูดลุงต้องพูดลุงพูดเองคันน่าจะขับไปเขากีนะเขากีนะเส้นขึ้นเขาวิทยุเขาวิทยุฮอลลีวูด
ไอช่วงออกหลังบ้านนะ
บ๊อบไปบ๊อบ
บ้านไปเลยมันจะได้สับสนแล้วงงง
ห้าคันห้าคันลุงลุงห้าคันแล้ว ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่กำลังลงลงไปแถวหน้าบ้านโอเคตามมุ่งหน้ามุ่งหน้าจะเข้าเมือง
โอ้ยกูเลี้ยวไม่ได้เลยนะบ๊อบ
ฮอพยายามฮอยันจะหย่อนฮอยันจะยิงฮอยันจะยิง
ไออยู่ตรงไหน
ฮอยันอยู่ฮอยันอยู่กำลังจะเข้าเมืองระเบิด
เมืองฝั่งไหน
ขามวยขามวยขามวย
ญาติมันไปด้วยครับญาติมันตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่บางญาติให้
แถวบ้านแถวบ้าน
ผมไล่บางญาติ
บ๊อบไอ้บ๊อบบักบล็อกให้กูหน่อย
ลงลงไปข้างล่างแล้วโรเบิร์ตโรเบิร์ตลงไปข้างล่างแล้วโรเบิร์ต
รออยู่รอรับอยู่รอรับอยู่
ไปไปน้ำแบบเหลืองลงไปน้ำแบบเหลือง
ซ้ายมือนะ
ฮอแล้วเห็นฮอแล้วเห็นฮอแล้ว
เห็นฮอเนี่ยตำรวจอีกประมาณสามร้อยกว่าคันสามร้อยกว่าคัน
ยางยิงยางนะยิงยาง
ชน
โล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 
ยาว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 ต้อง ยาวพี่
ยามยามอยู่กับพี่ยามอยู่กับพี่ขับเลย
รถห่างรถห่าง
ขับเลยยามอยู่กับพี่ พี่ล็อกคอนขึ้น
ถึงบ้านละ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 
โดนโดนไฮเวย์ไฮเวย์ไฮเวย์แจ็คแจ็คกับ
ได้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 
ตรงไหนตรงไหนไปไหนไปไหนไปไหน
ตรงตรงทางหน้าเวทีตังขึ้นนะหน้าเวที
ขึ้นหน้าเวที เฮ้ยรถพังรถพังรถพัง
โด นโดนโดนกระทืบเหรอพี่เปา
โดนโดนมาหน่อยมาหน่อยมันเยอะมันเยอะ
พี่กำลังไป
เราไปเราไปยูไว้ยูไว้จีจียูไว้แป๊บแป๊บแป๊บ
เอ้ยตำรวจมาพอดีตำรวจมาพอดีมันโดนจับ
กล่องซ่อมหน่อยกล่องซ่อมหน่อย กล่องซ่อมหมดกล่องซ่อมหมด
พี่ไทยพี่ไทยกล่องซ่อมหมดพี่
ด่วนๆขอด่วนขอด่วนขอด่วน
ดีใจจังสี่เดือนแล้วขอ
ลุงครับไม่ได้เซครับพี่ไทยบอกไอ้บูมไม่มาครับคนเซ็ตไม่อยู่ครับ
ไม่บีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วก็รถขับไม่ได้เลยใครได้เอาไปอุ้มก่อนได้ปะ
คันเนี้ยครับลุงคันเนี้ยรถใครอ่ะคันเนี้ย
เรียกวอลมาได้ปะ
หลังบ้านไปซื้อ
เพื่อนมันมาช่วยเพื่อนมันมาช่วย
เอ้ยเอากล่องซ่อมให้กูในบ้านหน่อยดิกูไม่มีกล่องซ่อมเลยไอ้เหี้ยแล้วคนอยู่บ้านไม่มีด้วย ไอ้บอสมีกล่องซ่อมปะ
อยู่บ้านหน่วยอยู่บ้านไปไหน
พี่ตอนแรกไอ้บุ๊คคิดว่าไอ้บุ๊ค
หนึ่งศูนย์ห้าหก
พอเฮอแล้วเร็วพอสองลำตำรวจบน
อยู่ไหนไปไปน้อง
เดี๋ยวน้ำมันให้กูด้วย
โลก
มันบัมอะไรกันวะมันบัมอะไรกันวะบัมอะไรกันวะบัมอะไรกันวะ
เจ๊ไอ้วุ๊บไปไหน
มาบ้านมาเด้มาบ้านเด้บ้านมาลงจัดไม่รู้เหมือนกัน ไม่ตอนเนี้ยรอมันจะมีตัวหนึ่งกลับโรงพยาบาลแน่นอนนะเจ๊แทงตายอยู่หน้าเนี่ยหน้าคุกใหญ่มันออกคุกมา
จึงเกิน
อะไรอ่ะ
อ่ามันอยู่มันอยู่มันอยู่เต็มคุกเลยนะเอ็กยังไงเอ็กยังไงไม่รอดแน่ทำไรทำไร
ก็ไม่เป็นไรมันก็อยู่ในนั้นนะพี่
ขับรถประมูลที่เพิ่งมาใหม่นะพวกนั้นติดคุกหมดเลยนะพี่
มันเอาแล้วมันเอาตำรวจมันจะเอาตำรวจมันจะเอาปิดเลยปิดแล้วมึงเอามาเลยเออมันเอาบ้าน
จะพุ่งออกไปสักหน่อยไม่ทัน งงหมดกูก็งงเหมือนกันอะ
นะจุกนั่งอยู่กู
เฮ้ยพี่บอกว่าเอารถสี่ร้อยโลมาจอดไว้ข้างนอกดีกว่าปะมันจะได้ชนแล้วไม่กิ้ง
สี่ร้อยโลอยู่ข้างนอกดีกว่า
ต้องบล็อกสองสองคันพี่สองคันนะอยู่ๆเลยมันทำอะไรไม่ได้เลย
ก็มึงไปจอดข้างนอกดีกว่า
ใช่ต้องจอดข้างนอก
จอดให้วงนอกให้มันชนจะไม่กิ้งไง
วางสไปแท็บ
ไม่แต่แล้วมันพังแล้วเราเข้าไม่ได้ไอ้ผมจะส่งเกมบอกว่ารถมันพังอ่ะสี่ร้อยโลอ่ะ
สี่ร้อยโลพังพังง่ายจัดคันนี้ไม่มีเกาะ
แทง
ห้าหมื่น
วางสไปแท็บตรงร้านเกมเหินเรานะ
โรงพยาบาล สามร้อยโล
กำลังโดนนัวสวยอยู่ในนี่นะในคุกนะตอนเนี้ย สองต่อร้อยตอนเนี้ยสองต่อร้อยอ่ะ
โอ้แล้วไปช่วย
ตายเต็มเลย
เคสเลยหน้าเบแจ็ค
กลับโรงพยาบาลอยู่นะมีใครจะไปเฝ้าปะ
โอ้สี่เลยสี่เคสเลยพี่เปาไอ้แจ็คอะไรเนี่ยโดนหมดเลย
เจออยู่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 เจอได้เคสหนึ่งแล้วเนี่ย
มาเลยมาเลย
ใหญ่เลยไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขาวแขขาวอ่า
โยมเจอเหรอ
เจอ
เยอะเยอะจัดเยอะจัด
หลังน้ำหลังสอนอ
น้ำหลังสอนอ
ขาว
ตลอดตลอด
สอง สองด็อกสองด็อกด็อกผมตามสองด็อกอยู่
ตรงเปิดระเบิดระเบิด
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
คนกูทำคือวะเนี่ยเฮียช่วยกูไป
ไปไหนแล้วโอเคเราไปบ้านมันใช่ปะ
โดนโดนใครชนไม่รู้อ่ะเมื่อกี้แหละ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วรถแท็กขาวใช่ปะ
ใช่แท็กขาว
เจอแล้ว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 เดี๋ยวพี่ยิงให้พี่ยังให้
เรียนไปงั้นแหละเฮียเนี่ยนะถ้าถ้าอย่างเยอะอะเยอะจัดอะ
เออมึงเหี้ย
พี่ตีให้ซื้อกล่องซ่อมเหรอพี่
เออไปซื้อกล่องซ่อมให้ไทยดิเหี้ย
เจอไปที่ไอ้นี่รถไฟฟ้าสีขาวรถไฟฟ้าสีขาวอยู่
เราตอนอยู่เขาหันเขาหันนะคุกพี่
กลางหัน
L L K อยู่ในบ้านลืมเลยนะเป็นสิบเลยนะ
เพื่อนนะพี่โอ้ได้อุ้มเราเยอะ
ร้านรถใหม่ร้านรถใหม่ซื้อรถซื้อรถ
กำลังไปบ้านนี่นี่โคอีโคอี
พี่
อ่าตึกปูนตึกปูน
ที่จะลงสะพานนี้ใช่ไหม
แล้วบ้านโคอีพี่เคสเก้าเบิร์ดครับ
ร้านจีนตามไปหน่อยเสียหลักเสียหลัก
อ่าได้สั่งชนมาแล้วนะระวัง
เบนซ์ใหม่เบนซ์ใหม่สีแดงอุ้มคันหนึ่งนะหน้าไปที
ไอ้อยู่ล่างนี่อยู่ล่างเหินนี่
ควันกูขึ้นนะรถควันขึ้น
วันนี้ไงเนี่ยขายบ้านโคอีรถไอ้ชักรถไอ้ชักผ่านบ้านโคอีไปไปปั๊มในไดโนเสาร์นะ
ปั๊มไดโนเสาร์เหรอ
ใช่ใช่
รถกูควันขึ้น
เข่ากังหันหน้าบ้านโคอีพี่เคสเก้าเบิร์ด
ไอ้กูเกมนะ
เจอสามสี่บ้านเอง
ไอ้ไปช่วยกูคุกเลยเกมแล้ว
ไปแล้วเซิร์ฟไปไหนแล้ว
ช่วยคุกหน่อยช่วยคุกหน่อยเกมแล้ว
เยอะนะครับ
คุกมันอยู่เยอะค่ะตอนนี้เข้าไปตายอย่างเดียวเลยอ่ะ
แล้วมันออกแล้วเวลานี้มันออกแล้วหมดเวลาแล้วจะเจ๊
มาสิบห้านาที
เซิร์ฟมันอยู่แล้วเซิร์ฟ
มีพลาดตัวมีพลาดมาดิมาดิ
อยู่เจงก่อนเทคสองอยู่
เฮ้ยกูไล่อาสามสี่นะอยู่กับหยอง
เทคสองตรง
ข้างตึกแดง
เทคสองไม่ใช่ไม่ใช่เทคสอง หลังขวาแตกนะลุง
อ่า
รถไหนแตกใครยิงไว้อะ
ไม่รู้อ่ะหน้าปะหรือหรือหรือ
หน้าขวาลุงเขาบอกหน้าขวาครับ
เคสหนึ่งว่ะหน้าเพื่อนเราหน้าเพื่อนเราเราโดนอยู่
บ้านเต็มตัวบ้านเต็มตัว
ใครดูบ้านนะเดี๋ยวพี่ไปคุก
ช่วยใช่ปะ
เราโดนอุ้มอยู่นะอยู่ตรงกลางเลยแถวบ้านเราเลยนะ
ได้ได้ผมกำลังจะไปช่วยพี่ผมผมอยู่ใกล้มากเลยครับ
สี่แปดมันสี่แปดมันกูจะสี่แปดมัน
ที่แถว
สอนอ
เอ้ยขอน้ำมันหน่อยน้ำมันไม่พอขอน้ำมันหน่อยน้ำมันน้ำมันน้ำมัน มีน้ำมันปะ
ลุงครับผมต้องออกไปขับออกไปเติมให้อ่ะลุง
ไปดิ
มีถังหยอด
นึงนึงนึงรถก่อน
พี่จุงมีเหรอ
มันอยู่หน้าบ้านมึงเห็นไหมเนี่ยบ้านมันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
เอาดิเติมเลย
เต็มเต็มเต็มถัง
เต็มเลย
มีใครมีอ่ะมีอาหาร
พี่พี่เราพี่มาดีน่าจะมีครับอยู่น้ำมาเฮ้ยในรถผมน่าจะมีครับลุงเปิดหน้า
ทุกมือมีเทคสองเลยเหรอมีสิครับ เพื่อเราโดนห่อเต็มเลย
รู้เรื่องแล้วครับ
เลขหนึ่งศูนย์ห้าหก
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่
แค่นั้นแหละจอด
ศูนย์ห้าหก
กลางเมืองเคสหนึ่งนะพี่
ครับ
อยู่แถวคำนวณแถวแถวเขาหน่วยนะ
คุณตำรวจ
ไหวไหมไทย
ติดกับลุงมันติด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 เหล็ก
พวกเขาพวกเขาอยู่ตรงแลกเกตสามคันนะพี่สามคันนะเกมไปหนึ่งคันเหลือสองพี่เหลือสอง
โอเค
สามคันพี่สามคันเลยสามคันเลยสามคันเลย
มีใครช่วยลุงยังอ่ะ
เราไม่มีใคร
เกมแล้วเหรอ
อะไร
ทำไรไทยอย่าเปิด
ช่วยเพื่อนนะเนี่ย
อันนี้อยู่เป็ดปะ
ไม่
ไม่เกมเลยยังไม่เห็นชื่อลุงขึ้นเลยอ่ะ
ไม่เกมไม่เกม
แกอยู่บ้าน
ไม่เกม
แกอยู่บ้านแกอยู่บ้าน
เกมใช่ปะ
เป็ดเกมแล้ว
ไอ้ไทยเอ้ยกูจะพุ่งออกไปหลังบ้านไอ้เหี้ย
โชค
มึงเอาประตูบังกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
รถมันติดเหล็กข้างบ้านลุงทำอะไรไม่ได้เลยมันเหล็กมันดูดไปเลยอ่ะ
มึงก็อยู่ห่างๆสิไอ้โง่
บ้านหัวใจเคสหนึ่งนะที่โดนอุ้มอ่ะแถวบ้านหัวใจเคสหนึ่ง
อย่าปิดดิเหี้ยเวลากูอยู่ตรงนั้นน่ะอย่าเพิ่งปิดดิมึงจะปิดทำไมมันไม่มีใครอยู่ข้างในแล้ว เดี๋ยวกูลากไปเล่นบ้าน LK ก็ได้ไอ้เหี้ยถ้ามันจะตามกูขนาดเนี้ย
เป็นอะไรกับลุงนักหนา
ท่อเปล่ามันอยู่ในท่อเปล่า
ก็อยู่บนหน้าเซิร์ฟ
ไว้ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ยางกูแตกนะ บ้านเขาได้ไหมไทย
ได้เขาได้เขาได้เขาได้
สองล้อละสองล้อละน่าจะไม่ไหวละ
ไม่ต้องช่วยลุงว่ะ
อยู่กระลาดสามล้อ โดนชนด้วย ไม่เป็นไรติไม่เป็นไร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  ไปเก็บแล้วไปรอคุกเลย
กินยากันได้ปะกินยากันได้ปะ
ได้ได้ได้กูโดนกูโดนพวกมันบัมด้วย
เซนจิของโอเคนะครับ
อยู่อยู่ตึกแดงตึกแดงแตกหมดแล้วโดนชนแล้วทันป่ะ
ไปจะทันแล้ว
มาแล้วมาแล้วลุงลุงผมมาผมมาลุง
แดงลุงโดนหนักจัดลุงโดนหนักจัด พี่เห็นลุงแล้วพี่เห็นลุงแล้ว
มาตีรถข้างๆเลย
ไม่คนตามคนตามเลย
ตีรถข้างๆเลยกินยาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ เจอแล้วเจอแล้วมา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  รถคว่ำอยู่
ชนชนรถยักษ์
ตีเฮียรถมึงอยู่ทางนี้กูจะขึ้นเอาแล้วขับ
ยิงเขาดิ
ฝั่งนี้ลุง
ไม่มึงจอดรถมึงจอดรถเฮียเกินไอ้สัตว์
เร็วๆ
บักชิปจีไป เออ
รถมันบัก
รถเป็นไรอ่ะ
รถบัก รถบักก็กูบอกว่ารถบักนี่ไงไอ้สัตว์
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อยพี่กิมพี่กิมดึงพี่
ตลอดขึ้นลงวันนี้
รถบักรถบัก
ไอ้เหี้ย
ดึงทีละคนดึงทีละคน
คุย
อติอติรถรถโลหน้าบ้านก็บักนะยิงล้อไม่แตกอ่ะ
ติดครับติดครับติด
แต่รถมันพังนะ
ไม่โอ้มันเรียนน้อย
ไอ้บอกขึ้นมา
ติดเนี่ย
โอ้ยเอ้ยเหี้ยใส่
ไปไปไป
เจ้าที่จะดิ่งอยู่ยากคนตัวครับ
ไปเช็ครถฮะ
ไอ้เหี้ยติจอดรถเชี่ยอะไรของมันมาจอดอยู่ข้างเนี่ยไอ้สัตว์แล้วกูจะขึ้นยังไงอ่ะ
ก็เคลียร์
ไอ้เหี้ยอย่างมึนอ่ะ
กายมีโทรศัพท์ป่ะพี่ในตัว เลขอะไร
ไม่มีไม่มีกิมเลยครับ
ไอ้เหี้ยแม่งมึนจริงไอ้สัตว์
สู้ๆครับลุง
โทรศัพท์เกินสองเครื่องนะครับ มีอีกป่ะพี่ว่างอีกป่ะว่างอีกป่ะว่างว่างอีกป่ะ
เอามาก็ได้
ใช่จริงๆรอดแล้วครับรถบัส รอดแล้วเราขึ้นรถไปแล้วตะกี้นะ อะไรนะเนี่ยมาดูลุงโดนไล่จะได้ไม่ร้องว่าตำรวจเอาแก๊งเจ้าของ มันยังหมดคำกับไอ ยังไม่หมดคำจะพูดกับเจ้าของประเทศอีกเหรอ
คุ้มค่าปรับสองหมื่นนะครับบวกโทรศัพท์เกินสองเครื่องเป็นสองหมื่นสองนะครับ บินไม่เกิน
อันนี้ยึดกระสุนด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ยึดเรื่องอะไรอ่ะ
ในบนฮอเขา report มาให้ยึดครับ
อ๋อโอเค
ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตน